ไอ้โพทอง ไม่ต้องมาพูดพร่ำทำเพลงเลย มึงใช่ไหม ที่ตบหน้าเมียกูและอีกอย่างหนึ่งทำให้กูต้องติดคุกโดยกูไม่รู้ตัวเลยวันนี้ กูจะล้างแค้น จะเอาเลือดหัวมึงออกเดี๋ยวนี้แหละ
อ้าวได้ถ้าแน่จริงแล้วก็เข้ามาสิวะ
มึงยังไงเฮ้ยแล้วมีปานเหมือนกันเดะเลยเฮ้ย ข้างซ้ายเหมือนกันด้วย
ไม่รู้ซะแล้วว่าโพแก้วเป็นยังไง
แล้วของกูคนไหนเนี่ยของกูคนนี้กูจำได้
มึงยังไม่จบยังไม่จบ
เห็นเมียมึงสวยสดใสนะจริงไอ้ พ่อแก้ว
มันแน่อยู่แล้วเว้ย
กูเห็นเมีย มึงแล้ว ดูผ่องแผ้วผิวพรรณ
เอาเฮ้ยตัวแค่นี้เตะให้
ไอ้ทองสู้เขา
ชื่อ
กระเด็นเลย
การตอง อ่องอิ่ม เธอทำกระลิมกระเลีย
ของกูสูงกว่า
เมียมึงสวย
มั่วมั่วมั่ว
น่าเชียร์
มั่วแล้ว
กูมีเมียเหนือฉัน
ขอบใจที่ชมเว้ย
เมียมึงชื่อ กันตอง
มึงชื่ออะไรน่ะ
กูยิ่ง
โอ้แก้วฉันแก้ว
มอง ยิ่งมัน
โอ้โห
ทำไมวะ
เฮ้ย กูเชียร์ไอ้ทอง กูเชียร์มึงกูเชียร์มึงจัดการเลยนะ
อะไร
แล้วหนังเหนียวอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่พี่
ให้เตะก่อน10 ที
กูคิดว่าโพทอง
ต่อให้ด้วยตัวเล็กกว่า
มึงนี่ต้องคิดชั่
จริงหรือเปล่าวะ
ว มึงคิดมาตีท้ายครัว มึงทำชั่วอย่างนั้น
ทำไมวะ
มึงตบหน้าเมียกูทำไมเขาทำอะไรให
เอ อมันจะรอทำร้ายจะรอทำร้ายมั้งหลัง้เนี่ย
มึง
จำผัวไม่ได้นี่
มึงอย่ามาคิดดื้อดึง มึงทำถึง อย่างนั้น ไอ้เลวระยำ ต่ำช้าวันนี้ขอท้า มึงฟัน
เอาเลยทองจัดการเลย
เอาเลยแก้ว
ทำไมวะ
ถึงกูจะไม่รู้ว่าคนไหนแต่กูก็เชียร์มึงนะ
พี่สู้พ่อเราไม่ได้หรอก
ตบหน้าเมียกู
อะไรนะ
เฮ้ยกูก็ลูกผู้ชาย มาท้าทายท้าเถือ
กูรับได้ ทุกเมื่อ
จริงหรือเปล่าวะ
กูนี้ก็เนื้อ สมัน
เดี๋ยวมึงจะรู้ ความจริงกูไม่ใช่สิงเขี้ยวตัว
เฮ้ยกูรับได้ทุกประตูกูนี้ก็หม
อะไร
ู
ของกูคนนี้ทำไมอ่ะ
เขี้ยวตัน
ทำไมวะทำไม
เอาเลย
เดี๋ยวนี่เจ้าลองคิดดูสิ
ทำไม
ดีนะเนี่ยที่เป็นเราโพทองถ้าเป็นคนอื่นน่ะเมียคงจะไม่เหลือแล้วมึงน่ะ
โอ้โหนี่ หุบปากนี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย กูเชียร์กูเชียร์
แล้วต่อแล้วเราตัวเล็กกว่า
ใช่พี่
ใช่แล้ว
ยังไงสู้พ่อธนูรหัสไม่ได้หรอกนะพี่
ใช่ใช่ถูกต้อง
ถึงกูจะไม่รู้ว่าคนไหนแต่กูก็เชียร์ไอ้โพแก้วอ่ะ
เฮ้ยกูก็ เป็นจอมเหี่ยว มีหนังเหนียวจอมฮิต
เฮ้ยกูก็ใจ
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
อำมหิต
ทำไม
ถึงมึงเอามีดมาหั่น
ระหว่างพอสองต้น
กูสีแดงมั้งกูสีแดง
อ้าว
เอาใครจะคอน ก่อนกัน
ก็ลองดูสิ
เอาเลยเอาเลยไอ้แก้วคนไหนอะเอาเลย
เข้ามาสิ
จัดการเลยทอง
กู
โอ้ยทอง
เตะไอ้แก้ว
มึงเตะเขามั่งดิ
เป็นไง
จ้ะพี่
สู้เขามั่งดิ
ไอ้แก้วเลยแก้วเลย กูอีกแล้ว
โอ้ย มึงอีกแล้วเหรอ
มึงสู้ไม่ได้หรอกมึงอะ
ไอ้ทองมึงเตะเขามั่งเด้
เออใครจะไปสู้ไอ้แก้วกูได้
ของมึงอย่างเดียวเลยนะ
เออ กูได้ลงได้หรอกนะ
เฮ้ย
กูมัน
ไอ้ทองเฮ้ยเนื้อโอ้โหไอ้ทองกูเหนียวไอ้ทองกูไม่เข้าเว้ยไอ้ทองกูเหนียว
เฮ้ย เฮ้ยไม่เข้า ไม่เป็นไรหรอก
ไอ้ทองฟันล่างไอ้ทอง
เฮ้ยสู้ไม่ได้หรอกกูแน่ฟันนี่มัน
เฮ้ย
กูฟัน
โอ้โหของกูยังเหนียวอยู่
เป็นไง
แดงแดงแดงทั้งตัวเลย
กูก็เหนียวเหมือนกันเว้ย
ยังเหนียวอยู่
ดูแดงทั้งตัวเลยแดงทั้งตัวเลย
ไอ้ทองฟันกับมั่งดิมึงไม่ฟันเลยวะ
เฮ้ยเฮ้ยดูแล้วเว้ย
เฮ้ยฝนจะตก
เฮ้ยฝนจะตกเว้ยเร็วเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยยังไงฝนจะตก เฮ้ยยังไงฝนจะตก เฮ้ยไอ้ทอง
โอ๊ย
โอ้โหไอ้ทอง
เฮ้ยพี่
เออเฮ้ยใช่เหรอ
นี่พี่แกอุ้มฉันมาทำไมเนี่ยฮะฉันกำลังจะฆ่ามันได้อยู่เลยเนี่ย
เออน่ะเอาเถอะน่ะเฮ้ยแต่แปลกว่ะไอ้ทอง
ทำไม
เวลามึงสู้กับไอ้อะไรไอ้คนที่ชื่อแก้วแก้วอะไรนั่นน่ะ
โพแก้ว
ฟ้าแลบฟ้าผ่าลงมาด้วยนะฝนฟ้าจะตกว่ะ
จริงเหรอพี่
เออแปลกไงและปานเหมือนมึงเปียบเลยนะเว้ย
ก็ใช่นะสิ
หน้าตาก็เหมือน
แล้วพี่พาฉันมาได้ยังไงเนี่ย
เอาเถอะนะมึงอย่าสนใจเรื่องอื่นเลยสนใจเรื่องนี้ก่อนเถอะมึงต้องไปตัดหัวขุนด่านไม่ใช่ง่ายหรือแค่วันเดียวเอง
เออว่ะ พี่เป็นความจริงเหมือนกัน เออพี่เรารีบไปกันดีกว่าเลยพี่เหลือเวลาอีกแค่วันเดียวไม่ได้แล้ว
ไป วันเดียวเออไปเร็ว
เรารีบไปกันดีกว่าแล้ว
ดาบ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 
ไปพี่
ไปไปไป ไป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 
อ้าว มาแล้วมึงนะ
ไอ้คุณดาวิเดเด
ทำไม
บุพอทองอ่ะอยากจะถามอะไรอยากจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ทำอะไรวะ
นี่ไม่ได้เจอกันซะนานน่ะแกขึ้นเยอะเลยนะ
โอ้โห ปากคอเลาะลอยนะ นี่อาจนะไอเด็กปากจะไม่สิ้นกินน้ำนม บังอาจว่ากูคุณด่านแก่มึงรู้จักกูน้อยไปแล้ว วันนี้แหละกูคุณด่านจะขอเอาเลือดมึงมาล้างมีดของกู
พี่เจี๊ยบ
อ้าว
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ไอ้คุณด่านวิเดเดชเนี่ยมันก็หนังเหนียวใช่ไหมพี่อย่างที่ฉันบอกไว้อะแต่ว่าฉันเนี่ย
เออ
จะหลอกแกล้งฟันมันเดี๋ยวมันน่ะจะ หันหลังให้ฉันพี่พอได้ถึงโอกาสอ่ะพี่รีบเอาผ้ามัดตัวมันเลยนะ
เออเขาทำได้
เฮ้ย ซุบซิบอะไรกันวะ
อย่าให้ผ้านะ
มึงไม่รอดแน่มึงมาคนเดียว
เข้ามาใช่ไหม
ก็เข้ามาสิ
ไอ้ทองเอานะ
มา
เฮ้ยทองฟันไอ้ทองฟันเออไอ้ทองฟันไอ้ทองฟัน
พี่เจี๊ยบไปเลย
ไอ้
เฮ้ย คือยังไงเนี่ย
พี่
มึงฟันดีๆดิวะ
ยังไงเนี่ย
มันหลบทันน่ะ
อย่ามาโมงสิวะ เข้ามา
เอาไหม คราวนี้ได้เลย
อะไรพี่
เอาฟันฟันฟัน
เอาเลย
อะไรพี่
เออได้แล้ว
เฮ้ย ยังปล่อยเลยวะ
พี่เอามันไว้ตรงนี้เลย
นั่งลงนั่งลงยัง นั่งลง เฉยๆเฉยๆ
ไอ้คุณด่านไปเด็ก
ปล่อยสิวะ
มึงอย่าดิ้นใส่กูเหนื่อย
ไหนๆมึงก็จะตายแล้ว มึงมีอะไรจะร่ำราบ้างไหมวะ ว่าไงให้คุณด่านไปเด็ก
ยังอีก
ได้ ในเมื่อมึงไม่มีอะไรแล้วก็ งั้นมึงอะ ตายแน่
เอาละมึงไม่รอด
ไอ้คุณด่านไปเด็ก
ปล่อยคุณสิวะ
ไม่รอดแล้วคราวเนี้ย
นึกว่าจะเก่งสักขนาดไหน พี่เจี๊ยบดีมากเลย
แจ๋วแจ๋ว
เราคุณดานวีระเดช
ได้แต่งงานกับอารยาแน่
ต้องตายด้วยเหตุจำเป็น ก็แล้วแต่กรรม แต่เวร ล้วนเป็นเวร ทั้งนั้น
รู้แล้วก็ดี
ทุกคนต้องตาย เป็นผี ล้วนตายดีตายชั่ว ทหารกล้า ต้องไม่กลัว แม้นจะตัดหัวเราหัน
พี่เจี๊ยบจับมันไว้ให้ดีนะ
จะไม่ท้อถอย
ยัง
จะคอยท่า
นั่งลง
ทำไมวะ
ยอมให้ฟ้า ลงทัน
นึกว่าจะเก่ง
ฆ่าคุณสิวะ
ยังว่านี่เนี่ย จะตายแล้วยังปากดี
ปล่อยไว้ทำไม ฆ่าคุณสิ
ยัง ตบบ้องหู นั่งเฉย
ต้องขออภัยไว้ทัน
ไม่รอดหรอก
ทั้งคุณดานวีระเดช ข้ากับคุณพล คนเกรด ไม่มีสาเหตุแกล้งกัน เขาสั่งพ่อทองให้ทำเราต้องประจำหน้าที่ การทำงาน ทุกที ทำแบบพิธีพิธัน
ยัง
ขอยกมือ ขึ้นกราบ และยกดาบ
ยังอีก
เงื้องา
ฆ่ากูสิ
เงื้อสามทีสามท่า ได้ยินเสียงฟัง ร้องรัน
ปล่อยไว้ทำไม
เห็นกริดน้อยลอยมาตกมาเสียบอก
มึงตายแน่
ทั้งอัน
มึงฆ่ากูสิ
มึงอย่าอยู่เลยตายแล้วค่ะ
พามาเลย เฮ้ย
โอ๊ย
เอาเฮ้ย เอาไอ้ทอง
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
ไปพลาดท่าไงเขาละมึงอะ
โอ๊ย โอ๊ย
มานี่พี่ช่วยดึงมา
โอ๊ยโอ๊ย
อะไรเฮ้ยมันทำไมมันดึงไม่ออกวะ
โอ๊ยโอ๊ย
ทำไมมันดึงไม่ออกอะ
ช่วยบัวทองด้วย
มึงไปพลาดท่าให้เขาแทงยังไงเขาล่ะ
โอ๊ย เจ้าพอง ทอง ต้อง อาวุธ
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ
ฉันคงตาย โอ๊ย พี่จี
เจ้าโพทอง
ใครนะ
เจ้าจะต้องตาย
ไม
เจ้าโดนกิจจากสวรรค์ลงโทษแล้ว
่ โอ๊ย
เฮ้ย
เจ้าจะต้องตายภายใน7 วัน
ไม่ ไม่ต้องไม่ตาย
ไม่จริงอ่ะไม่เชื่อหรอก
ไม่ ทอดิน ฟ้า มาลง ทัน
ทนเอาไว้ทอง
ฉันคง ตาย โอ๊ยพี่จี
ภายใน7 วัน เจ้าจะต้องทุกข์ทรมาน คนที่จะช่วยเจ้าได้ ก็คือพ่อของเจ้าเท่านั้น หลังจาก7 วันไปแล้ว
พ่อรู้รหัส
เจ้าจะต้องตาย
ไม่พ่อจ๋า
เฮ้ยรีบไปหาพ่อเถอะไปเร็วๆพ่อไป
ช่วยพ่อทองด้วย
สาธุคุณพระคุณเจ้า อย่าให้เรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นเลย ระหว่างพ่อกับลูก เราก็เหมือนน้ำท่วมปาก พูดอะไรก็ไม่ได้ สาธุคุณพระคุณเจ้า
โอ๊
อย่าให้เกิดเรื่องร้ายกับโพธิ์ทองเลยสาธุ
ย พ่อจ๋า พ่อสนุราช
พ่อช่วยด้วยพ่อ
โพธิ์ทอง
โอ๊ย โอ๊ย
โพธิ์ทอง
พ่อจ๋า โอ๊ย
พ่อเป็นอะไรมา
พ่อจ๋า พ่อ ช่วยพ่อทองด้วย
ช่วยอะไรลูก
พ่อจ๋า พ่อช่วยถอนเกล็ดทีนะพ่อ
ถอนกิจ
พ่อจ๋า
ได้ลูกเดี๋ยวพ่อถอนให้
ดึงเลยพ่อพ่อดึงไว้
โอ๊ย โอ๊ย
ดึงแรงๆดิพ่อ
มันยากตรงไหนวะมึงจับดีสิ
ดึงไว้ดิ
โอ๊ย โอ๊ย
พอทอง
ทำไมมันถอนไม่ออกอ่ะ
ทนเจ็บหน่อยลูกนะ เอ้ย
พ่อครับ พ่อไม่ต้องถอนหรอก
โพทอง
นี่เป็นกริดจากสวรรค์ สวรรค์ได้บอกโพทองว่า คนที่จะถอนกริดให้โพทองได้ คนนั้น ต้องคือผู้เป็นพ่อที่แท้จริง ท่านไม่ใช่พ่อของข้า
อ้าว
พ่อครับ พ่อบอกความจริงกับโพทองเถอะนะพ่อ
โพทอง
นึกว่าสงสารพ่อทองเถอะนะพ่อ พ่อจ๋าบอกพ่อทองนะพ่อ
บอกมันไปสิพ่อมันจะตายแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ๊ ย
พ่อคิดเอาไว้แล้ว
โอ๊ย
ว่าวันนี้มันต้องมาถึง
พ่อ
ในเมื่อเจ้าอยากจะรู้ พ่อเองธนุรหัส
พ่อจ๋า
ก็จะเล่าให้เจ้าฟังเดี๋ยวนี้
พ่อบอกมาเถอะนะพ่อ โอ๊ย
โพทอง
โอ๊ย
รีบบอกมันสิพ่อ
โอ๊ย
เมืองเหมราชกับเหมวัต
พ่อจ๋า โอ๊ย
มีกษัตริย์ สองเมือง
ทนหน่อยไว้โพทอง
ได้ทำสงคราม ต่อเนื่อง
โอ๊ ย
ได้เริ่มเรื่อง ตรงนี้ มีคุณด่าน
พ่อจ๋า
เฮ้ยทนหน่อยเว้ย
วีระเดช อยู่ในเขต นั้นด้วย
พ่อ
ทำให้สงคราม
บอกพ่อทองมาเถอะนะ
ช่วย ทหารป่วย
ทนหน่อยเว้ย
ก็มี ทหารสู้กันย่อยยับ
พ่อ
ทับต่อทับ
โอ้ย
มาสมทบ
ทนหน่อยเว้ยพ่อทอง
มีคนดานเข้ามาลบ ครอบครัว เลยหลบพานี้
พ่อ
พ่อเห็นเด็ก ลูกอ่อน
โอ้ ย พี่เจี๊ยบ
หล่นแล้วนอน
เออทนก่อนทนก่อน
ในเบาะ
โอ้ย
พ่อกลัวว่าเด็ก จะมีเคราะห์ เลยอุ้มเบาะ ย้ายที่
พ่อ
พ่อต้องเก็บ เอาไว้ และตั้งใจ หมายจะฆ่า แต่เด็กมันร้อง
พ่อจ๋า
พ่อเลยไม่กล้า
โอ้
รีบบอกมันสิพ่อ
ย
พ่อเลยต้องพา
โอ้ย
เด็กนี
มันจะตายอยู่แล้วมัวร้องนั่นแหละแก
้ พ่อทอง พ่อจะบอกให้เจ้ารู้
พ่อ
คนที่เป็นพ่อของเจ้า ก็คือคุณดาวิรเดช
ฮะพ่อ คุณดาวิรเดช
ขุนด่าน
พ่อจ๋า
เลยเลี้ยงให้หอกข้างแค่
โอ้ย พ่อ
เห็นว่าพ่อแม่
พ่อ
ไม่มี
พ่อ โอ้
แล้วจะทำยังไงล่ะพ่อ
ย
ไปตามหาคุณดาวิรเดชสิวะเฮ้ย ใจเย็นนะโพทอง
พ่อทองนั่ง ฟังชัด
ทนหน่อยเว้ยทอง
โอ้ ย เรื่องกษัตริย์สองเมือง ฟังจากพ่อ ต่อเนื่องโอ้ย
โพทอง
ทนหน่อยทนหน่อยเว้ยทอง
ก็รู้เรื่องทวนที ท่านคุณ ดานวีระเดช คงออกจากเขต ไป ไกล โอ้ย
ทนหน่อยเว้ยเฮ้ย
ถ้าเจอพ่อ
โพทอง
ที่ไหน เราคงไม่ตายเป็นผี จะไปกราบ ร้องขอ โอ้ย บอกให้พ่อ ถอนกริด โอ้ย สวรรค์ท่านคง ไม่เอาผิด เราจะมีชีวิต สุขี
ทนเลยเว้ย
ฉันคงไม่ต้องไป อาศัยหมอ ถ้าหากว่าพ่อ ฉันมี
ไอ้เจี๊ยบ
โอ้
ไปเร็ว
ย
พาลูกกูไป
พ่อจ๋า
ก่อนที่ทุกคนจะเห็นไปเร็ว
ไปเร็วแล้วเข้าลุกลุกลุกเร็วเดี๋ยวจะไม่ทันการเร็วเร็ว
ไอ้ธนุรหัสไอ้บัดซบ ไอ้ธนุรหัส มึงโกหกกูมาตลอดเลย ที่จริงแล้ว ไอ้โพทอง เป็นลูกใครคุณได้ไปเลยดิ
ใช่ พระองค์พระเจ้าค่ะมันโกหกพระองค์มาตลอดเลย
ไอ้ธนุรหัส มึงไปอยู่นี่นะ
พระองค์
ตามไปฆ่ามัน และถ้าหากมึงฆ่ามันไม่ได้ กูนี่แหละจะเป็นคนตัดหัวมึงในมือกูเองตามไป
พระเจ้าค่ะ
อย่าให้คลาดสายตานะ
โพทอง
ไปเลยธนุราช
ไปพ่อด้วย
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
ปากดีนะมึงจะอยู่เลย
โอ้ยเดี๋ยว ฉันขอร้องอ่ะฉันกราบแกก็ได้ อย่าข้ามเลยนะแก
โอ๊ย
นี่จะบอกให้ไหมถ้าเกิดแกไม่ฆ่ามันอ่ะมันก็ต้องตายอยู่ดีแหละ แกรู้ไหมตอนที่ไอ้ทองอ่ะ จะฆ่าแกไม่รู้กิดมีดมาจากไหนรู้บินมาจากไหนบนฟ้าอะไรแกไม่รู้ มาแทง
โอ๊ย
ซวงออกของมันเนี่ย
พี่เจี๊ยบ
แล้วเขาบอกมาไว้ว่า คนที่จะเอากิจนี้ออกได้ต้องเป็นพ่อมันเท่านั้น แกช่วยมันหน่อยเถอะฉันขอร้องฉันกราบแกฉันขอร้องนะฉันขอร้องอ่ะถือว่าทำบุญทำทานเพื่อจะมีบุญวาสนาให้มันรอดมีชีวิตอยู่นะฉันขอร้องเถอะ
ก็ได้
พ่อจ๋า
กูคุณดาวเรือเด็ก จะช่วยมันก็ได้ ถือว่าทำบุญทำทานไป แต่ถ้าหากว่ากูไม่ใช่พ่อมัน กูจะขอฆ่ามันด้วยมือกูเอง
โอ๊ย
เออนะเดี๋ยวระวังดาบดีๆหน่อย ไอ้ทอง
พ่อจ๋า พ่อ โอ๊ย
ทำไมไม่ออกวะ
พ่อ พ่อ พ่อจ๋า
นั่นไง ว่าแล้ว ก็บอกแล้ว แกกับไอ้ทองเนี่ยเป็นพ่อลูกกันแน่ๆเลย
พ่อจ๋า พ่อ
โพทอง
พ่อจ๋า พ่อจำโพทองไม่ได้เหรอนี่ไงพ่อนี่พ่อปานพ่อจำโพทองไม่ได้เหรอพ่อ
โพทอง
พ่อ
พ่อจำได้นะลูกนะ
นี่ไงพ่อพ่อ
แต่ ฮะ
พ่อจ๋า
พระ แต่เดี๋ยวก่อนลูก
เห็นไหมแล้วล่ะ
แต่สร้อยที่พ่อให้ไว้ มันมีถึงสองคน มันมีอีกคนหนึ่งพี่ชายของเจ้า
เดี๋ยว ใช่ยังมีคนหนึ่งชื่อว่าโพแก้วอ่ะมีปานเหมือนกันเดะเลย
ฮะ
มีเพิ่งเจอมาเหมือนกัน
เพิ่งเจอมา
เพิ่งเจอ
แล้วมึงรีบพาไปเลยไปเร็ว
ไปเลยพ่อ
ไป
ไปลูกไป โอ้
โอ้น่าสงสารพ่อลูกคู่นี้นะ
โอ๊ย
เฮ้ย มันตามมาเร็วๆเข้า
พ่อทอง
เฮ้ย ไอ้ธนุรหัส ฆ่ามันซะ
เฮ้ยใครกันวะเนี่ย
ไอ้ธนุรหัสไว้ฆ่ามัน
ใครเนี่ย แกเป็นใคร
ใครอย่างเงี้ย
บัดซบ
ไอ้ทอง
ฆ่ามัน
เฮ้ยต้องรู้จักปะวะ
เฮ้ย
ท้อง
ไอ้แก้ว
น้อง
เฮ้ยลูก
โอ้ย ท้องตายเลย
ทอง
พอท้องอย่าอยู่เลย
หยุดนะ
คุณดาน
ไอ้ทองลูก
รอคุณดานพระเจ้าค่ะไอ้คุณดานวินี่
เข้ามา
พ่อ
ยังไม่ตายอีกเหรอ เฮ้ยไปเว้ย
ทองไหนวะ
พี่โพแก้ว
ไอ้แก้วลูก
ปล่อยนะ
ช้าก่อนลูก
พี่โพแก้ว
พอแก้ว
ใครเนี่ยเฮ้ย
พอแก้วลูกพ่อ
อะไรท่านเป็นใครกันเนี่ย
เนี่ย
พอแก้วจริงๆด้วย
พี่โพแก้ว
ใครวะเฮ้ย
พี่โพแก้ว
ใครเนี่ยเฮ้ยมั่วเฮ้ย
พี่รู้อะไรไหม ว่าพี่กับฉันเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะพี่
อะไรนะ เป็นพี่น้องกัน
เหมือนแฝดกันเปล่าเป็นแฝดไงนี่ไงยังมี
ใช่จ้ะ
พอแก้ว
ปานเหมือนกันเลย
ก็ใช่นะสิพี่ไม่ดูมั้งหรือไง
เจ้าทั้งสองคน เป็นลูกของพ่อ มีปานแดงที่แก้มข้างซ้าย
พ่อไม่เห็นหรือไงนี่ไงพระเนี่ยพ่อ
พระ กระสร้อยจริงๆด้วย
พี่ฉันก็มีเหมือนกัน
โธ่
ผมถึงว่าทำไมหน้าเหมือนกัน
โถแก้วโพธิ์ทอง ลูกของพ่อ
พ่อฉันจริงด้วย
พี่โพแก้วโพทองอ่ะก็ต้องขอโทษพี่ด้วยนะ ที่โพทองกับพี่ไปอ่ะโพทองอ่ะต้องขอโทษพี่ด้วยนะพี่
ไม่เป็นไรหรอกโพทองเจ้าอย่าคิดมากเลยนะ
พ่อครับ
เอาล่ะ
ให้พ่อจริงด้วย
พ่อครับแล้วแม่ล่ะครับพ่อแม่ของเราอยู่ไหนล่ะครับพ่อ
โพแก้วโพทอง ในตอนนี้ พ่อจะพาเจ้าทั้งสองคน ไปหาแม่ของเจ้า
แล้ว
นี่ พ่อไม่ต้องห่วงเลยเพราะตอนนี้นะแม่นวลจันทร์อยู่กับผมโพแก้วเอง
นวลจันทร์อยู่กับพอแก้ว
ใช่ครับ
โธ่นวลจันทร์ เอาล่ะ เมื่อเรื่องทุกอย่าง มันลงเอยได้ดีแล้ว เพราะฉะนั้น พวกเราทุกคนในตระกูลขุนด่านวีระเดช จะขอรับใช้ชาติบ้านเมืองสืบต่อไป
ครับพ่อ ไม่มีพี่นะมึงตายไปแล้ว
ฉันดีใจเหลือเกินเจอพ่อแล้ว
เออ
เมื่อรู้ลูกรู้พ่อ ต่างหมดข้อสงสัย ทั้งสามเคยคิด ผิดไป ต่างมีใจ ขับเคี่ยว เมื่อตอนที่พี่ จะฆ่าน้อง คนอื่นเขามอง ไม่ดี บางทีน้อง จะฆ่าพี่ ดูแล้วเป็นที่ หวาดเสียว ทั้งหนึ่งพ่อสองลูก บางครั้งไม่ถูกใจกัน เกิดดุด่าฆ่าฟัน ต่างดื้อด้าน เด็ดเดียว
เป็นพี่ชาย
ดีกันนะลูกนะ
น้องชายที่ร่วมสาย
เราดีกันนะ
โลหิต
อย่ามายุ่ง
ต่างก็เข้าใจผิด โดยไม่ คิด เฉลี
อภัยให้กันนะลูกนะ
ยว มีหนึ่งพ่อ สองลูก ต่างมาผูกสัมพันธ์
นะเราดีกันนะ
เราพี่น้อง สองนั้น จงรักกัน แน่นเหนียว ทั้งลูกทั้งพ่อสามนอโดโด
นะ
มารวมเป็นโพ ตอนเดียว
มีอยู่3หน่อเลยไหมล่ะมีโดโดด้วย
เป็นพี่น้องกันนะลูกนะ
พ่อโต้งพ่อโต้งเมื่อคืนดีกับเจี๊ยบนะ พ่ออะไรล่ะหน้ากูเด็กกว่า
จงส่งเสริม เพิ่มพูน ในตระกูลต้นพอ จะอยู่กับรถ วิดีโอ ตระกูลพอง ขอเหี่ยว ทั้งศรราม น้ำเพชร มีดีเด็ด ทุกแผ่น แสดงดี มี แฟนติดกันอย่างแน่นอย่างเหนียว จงซื้อแผ่นรถ วิ ดีโอ ไปเปิดช่อง กันเสียเชียว
ทิ่มตากู